สบายดี สวัสดีพี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเด้อพี่น้องมาในบรรยากาศเก่าๆเสือตกเก่ายังบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะพี่น้องก็คือสาวหนามสิออกมาเว้า ตามที่สาวหนามได้เห็นได้ สัมผัสได้ เบิ่งมานะพี่น้องสาวหนามเห็น คน ลาวมักมีแฟนเป็นคนไทยแม่นบ่พี่น้อง เป็นหยังสาวหนามเห็นน่ะส่วนหลายนี่ สิมีแต่ผู้หญิงพี่น้องที่มีแฟนเป็นคนไทยนะ แล้วก็ผู้ชายที่มีแฟนเป็นคนไทยนะบ่ค่อยมีพี่น้อง สาวหนามว่าคนไทยผู้สาวไทยเพิ่นบ่มักผู้บ่าวลาวเนี่ยบ่ส่วนหลายนี่มีแต่ผู้ผู้สาวลาวมักผู้บ่าวไทยตามเห็นได้หลายคู่หรือได้หลาย ส่องหรือได้หลายหมู่บ้านที่สาวหนามได้เห็นมานะ บ่มีที่คน คนผู้ชายคนลาวที่สิมีแฟนเป็นคนไทยนะพี่น้องมีแต่ผู้สาวลาว การมีแฟนเป็นหนุ่มไทยนะหลายพี่น้องสาวหนามก็ยังงงว่าพอเหตุหยังน้อหรือว่า คนไทยเพิ่นน่ะ บ่มักคนลาวบ่พี่น้องบ่มักผู้บ่าวลาวบ่ผู้บ่าวลาวนี่ ขี้หลายบ่หรือแนวใดนะสาวหนามก็บ่ฮู้แต่ว่าสำหรับผู้หญิง ที่ไปมักคนไทยมักมีแฟนเป็นคนไทยนี่ในหลายๆคู่นี่ผู้หญิงกันยังว่าเนาะผู้หญิงหั้นนะผู้หญิงมันบ่มีทางออก แล้วก็บ่มีทาง เลือกบ่หรือแนวใดนะพี่น้องสาวหนามว่า พอผู้หญิงคนลาวเฮา มักหนุ่มไทยก็พอแบบว่าคนไทยนี่เป็นคนหล่ออะไรพี่น้องเอ้ย เป็นคนหล่อคน แต่งตัวดีแล้วก็ มารยาทดีเนาะพี่น้องเฮ็ดให้สาวลาวหลายๆคนก็หลงใหลใน ความหล่อของบ่าวไทย และก็เฮ็ดให้สาวลาวหลายๆคู่มักจะ สมหวังกับหนุ่มไทย เพราะว่า อยู่ประเทศไทย มันมีดีกว่า ในหลายๆด้านเนาะพี่น้อง การอยู่การกิน การใช้ชีวิต มันก็แตกต่างกันเนาะพี่น้อง และก็การ ไปมา ก็สะดวกสบายในหลายๆอย่างในหลายด้าน แล้วก็ได้เฮ็ดให้สาวลาวเพราะว่าอยู่ลาวเฮานี่มันก็ค่อนข้างสิลำบากเนาะพี่น้อง การเฮ็ดการหาก็บ่ค่อยมี คือช่วงคุมื้อนี้แฮ่งบ่มีอันสิเฮ็ดสิหา เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เงินก็ บ่ฮู้ว่าฮ้อนไสแล้วสาวน้ำก็บ่ได้เบิ่งเลยพี่น้องว่าคุมื้อนี้ก้มลำแต่ไร่แต่นาบ่ได้เข้าในเมืองในนาบ่ได้ใช้เงินใช้คำหรอก อยู่แต่ไร่แต่นากินหน่อไม้หน่อแมงต้มหอยต้มอีสานกินไปพี่น้องสาวน้ำก็เลยบ่ได้เบิ่งว่าเงิน อยู่ในประเทศลาวนี่มันขึ้นหรือมันลงหรือมันอะไรเพราะว่า หูถ้าสาวน้ำหูแล้วสาวน้ำก็ปวดสมองนำ แบบว่าเงินเฟ้อเงินอีสัง เฮ็ดให้คนลาวหลายๆคนก็อยู่ยากแม่ค้าแม่ขายนะพี่น้อง พอเห็นนี่แหละ สาวลาวหลายๆคนก็อยากมีแฟนเป็นคนไทย อยากมี ผัวเป็นคนไทยพี่น้อง แบบว่าคนลาวนำกันเฮาเองนี่ ก็บ่ค่อย บ่ค่อยก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่า มันก็ คนลาวเฮาเองก็บ่มักมักคนลาวตัวเอง เพราะว่าละลางคนเอากันไปแล้วก็บ่มีอันสิเฮ็ดสิหาก็ได้ข้ามไปทำงานอยู่ประเทศไทยคือเก่าแบบว่าคู่แบบว่าคนลาวที่เอาคนลาวด้วยกันนะพี่น้อง ลางคนก็สาวน้ำก็ได้เห็นคนในหมู่บ้านนี่ที่คนลาวมีแฟนเป็นคน คนเวียดพี่น้องคนเวียดที่เขามาทำงานในประเทศลาวแล้วก็ได้มาพบฮักกันแล้วก็ได้ ตกลงปลงใจแต่งงานกัน แต่ว่าก็เลยไปอยู่เมืองเวียดนำเพิ่นนะพี่น้อง แล้วเพิ่นมาแต่งมาขอเอาไปแล้วก็ไปอยู่เมืองเวียด แต่ว่าสาวน้ำก็ได้สอบถามเพิ่นว่าไปอยู่เมืองเวียดนี่เป็นแนวใดน้อ แบบว่าบ้านเมืองเพิ่นหั้นนะ ใช้ชีวิตแบบใดหั้นนะ แบบคือคล้ายๆกับอยู่ลาวเฮาบ่หรือว่าคืออยู่ไทยบ่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าไปอยู่เมืองเวียดก็ ใช้ชีวิตก็คล้ายๆกับประเทศลาวเพิ่นว่า แบบว่าอยู่ไปตามภูเขาภูเขาเรือนก็หลังบ่ใหญ่เพิ่นว่าเรือนเป็นแบบกระตูบกระตีบนี่นะเป็นแบบอยู่คือบนภูบนดอยนี่นะพี่น้องก็หาเช้ากินค่ำเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนะเพิ่นว่าตามสาวน้ำได้ถามหนุ่มเวียด ที่เพิ่นมามีแฟนเป็นคนลาวหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็ใช้ชีวิตคล้ายๆกันเพิ่นว่าก็บ่แตกต่างกันก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินข้าวคือกันเพิ่นว่า ก็โอ้สนามคิดว่าอยู่เมืองเวียดมันก็ คล้ายๆกันกับประเทศลาวเฉพาะว่าคนเวียดจึงเขาหลั่งไหลเข้าประเทศลาว มาเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ประเทศลาวแล้วก็มาเอาลูกเอาเมียหรือว่ามาเช่าหม้องอยู่เพื่อสิเฮ็ดสิหาเนาะเพราะอยู่พุ่นก็ค่อนข้างก็สิ บ่ค่อยมีคือกันแหละเนาะพี่น้องเพิ่นจังหลั่งไหลเข้ามาหลายขนาดคนลาวเฮานี่นะ หลายๆคนก็ก็ยังแห่เข้าไปประเทศไทยแม่นบ่พี่น้องถ้าว่าประเทศลาวรวยหรือว่าเจริญแล้วก็มีหม้องเฮ็ดหม้องหาเฮาก็คือสิบ่ไปไปทำงานอยู่ประเทศอื่นแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าเหตุนี้แหละ คนลาวเฮาก็เข้าเข้าไปทำงานอยู่ในประเทศไทยก็หลายแล้วก็ คนลาว ที่มีแฟนเป็นคนไทยก็หลาย แต่ว่าสาวน้ำเองก็งงว่าเอ๊ะสาวไทยกับบ่มักบ่าวลาวเนาะพี่น้อง เพิ่นน่าจะฮู้เนาะพี่น้องแต่ว่าสาวไทยเพิ่นน่าสิฮู้แต่ว่าคนลาวหน้าตานี่ก็ บ่ค่อยหล่อปานใดแล้วก็อยู่ประเทศลาวเศรษฐกิจหรือว่าการเฮ็ดการอยู่การใช้ชีวิตการไปการมา มันก็บ่สะดวกสบายคืออยู่ประเทศไทยแม่นบ่พี่น้อง เพราะคนไทยมันเป็นคนที่ คนที่ เจริญแล้วนะพี่น้องเพิ่นก็บ่อยากมาอยู่แล้วประเทศลาวเนาะพี่น้องแบบว่ามันยากในหลายๆหลาก ยากในหลายๆสมมุติว่า เพิ่นแฟนกันแล้วสิมาอยู่บ้านคนลาวก็บ่ได้พี่น้อง แบบว่าหลายๆคนที่แต่งงานกันไปแล้ว ก็มักสิไปอยู่ประเทศไทยพู้นแหละ ทุกคู่เลยพี่น้องเพราะว่ามาอยู่บ้านเฮามันยากหลาย เพิ่นก็เลยตัด ตัดปัญหาเลย แต่งงานกันไปแล้วก็ไป เฮ็ดไปหาอยู่ประเทศไทยพู้นแหละลางคนเพิ่นที่มีแฟนเป็นคน ไทย มีสาวอันหนึ่งสาวคนหนึ่งพี่น้องที่เพิ่นฐานะก็บ่ค่อยดีพี่น้องฐานะก็บ่ค่อยดีดอกเพราะว่าเป็นคนบ้านนอกบ้านนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่เพิ่นก็พบฮักกับบ่าวไทยอายุก็หลายกว่าเพิ่น สิบสี่ สิบห้าปีพู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ตกลงปลงใจแต่งงานกันพี่น้องแล้วเพิ่นก็ไปอยู่ประเทศไทยนำแฟนเพิ่นนำผัวเพิ่นแล้วเพิ่นก็เฮ็ดอาชีพได้หลายอย่างเพราะมีผัว support ตลอดพี่น้องไปอยู่ประเทศไทยเฮ็ดหยังขายเครื่องออนไลน์ แน่ล่ะก็ขายนั่นได้หลายอย่าง เพราะว่าผัวเราเป็นคนไทยและ support ตลอดแล้วก็หาเงินหาคำส่งมาให้พ่อให้แม่แล้วก็ ปีหนึ่งหรือสองปีก็สิมายามบ้านเทื่อนึงเพราะว่ามาดูหลายก็มายากพี่น้อง ก็เฮ็ดให้คนไทยเพิ่นน่ะบ่อยากมา มาแล้วมันยากมันช้าหลายบ่มาดีกว่าเพิ่นว่าแบบว่าเอาเมียไปอยู่นำหม้องมันสิสะดวกสบายหม้องมันสิได้กินได้ยาเพิ่นก็เอาลูกเอาเมียไปอยู่นำพี่น้องคนลาวเฮาเองนี่ที่แต่งงานไปแล้วนี่ บ่ อัน คิดว่าสิอยู่ลาวเองเนาะพี่น้องว่าแต่งงานกับคนไทยแหละมีแต่ว่าเตรียมเก็บเครื่องเก็บของโลดสิไปอยู่ประเทศไทย พู้นแหละหม้องมันง่ายพี่น้องหม้องมันสะดวก การกินการอยากก็สะดวกสบายพี่น้องการหาเงินหาคำอีกก็สะดวกสบายการไปการมาก็สะดวกสบายอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตใส่นี่ก็ง่ายพี่น้องเอ้ยง่ายไปเบิดทุกอย่างถ้าว่าไปอยู่ประเทศไทยสาวน้ำเองก็ยังอิจฉาคนไทยพี่น้องที่เพิ่นได้เกิดเป็นคนไทยเกิดอยู่ในแผ่นดินไทยอะนะ บ่แม่นสาวน้ำเองมาขายศาสตร์ว่ามันมาเว้าด้อยค่าประเทศตัวเองสาวน้ำก็บ่ได้ว่าพี่น้องสาวน้ำว่า คนไทยที่เกิดเป็นคนไทยน่ะดีแล้วพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยก็มี การ มีงานเฮ็ดงานหาการหลายๆอย่าง แบบว่าอยากเฮ็ดหยังก็สะดวกสบายถ้าเราเก่งถ้าเรามีความสามารถพี่น้อง แบบว่า เฮ็ดหยังก็สบายไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดคนลาวแท้ๆน่ะ ลางคนก็ยังดิ้นรนอยากเป็นคนไทยนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นหยังจะมาอยากเป็นคนไทยในเมื่อเป็นคนไทยเนี่ยมันก็สะดวกสบายมันง่ายพี่น้อง อยากเฮ็ดหยังก็ สบายถ้าเฮ็ดอีสานเกี่ยวเกี่ยวกับประเทศไทยน่ะง่ายไปเบิดคือใส่ อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตคือกันพี่น้อง คืออยู่บ้านเฮานี่ใส่ก็ยากยากถ้าฝนตกฟ้าเหลื่อมไฟลับหมดมื้อก็บ่มาพี่น้องเอ้ย แบบว่าฮ้อนสิตายก็วีอยู่แวบๆบ่มีหรอกว่า มื้อลับปึ๊บแล้วสิมาบ่มีแบบนั้นลางมื้อก็ลับมื้อหนึ่งสองมื้อก็บ่เห็นมาคืออยู่ไทยเพิ่นนี่สาวน้ำมาบ่เคยเห็นแบบนั้นดอกที่แบบว่าไฟสิลับจนแบบว่า อันเฮ็ดให้ประชาชนฮ้อนรนบ่มีพี่น้องถึงไฟสิลับแต่เพิ่นก็ยังมีไฟสำรองเพราะว่ามันสะดวกสบายได้หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะสาวน้ำเองก็ยัง อยากไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย คนลาวเฮานี่ประเทศไทยนี่เป็นบ้านหลังที่สองของทุกๆคนเลยที่คนลาวไปสู่ชีวิตพี่น้องแต่ว่าบ้านหลังที่สองก็คือบ้านไปพักอาศัยไปหาอยู่หากินไปพักไปนอนอยู่พุ่นแต่ว่าบ้านในปีหนึ่งมายามเทื่อนึงละทิศหรือว่าละมือสองมือก็เลยกลับไปสู่ชีวิตอยู่ประเทศไทย ประเทศไทยเป็นหม่องเฮ็ดหม่องหาหม่อง ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นพี่น้อง แบบว่าจากที่บ่มีไปสู่ชีวิตก็ไหลเงินไหลค้ำไหลเก็บไหลออม แล้วก็ได้ฮู้อีกจากที่เฮาบ่ฮู้ก็ไหลไปอยู่พุ่นเฮาก็สิได้ฮู้ นิสัยมารยาทการใช้ชีวิตพี่น้องการดำรงชีวิตก็สิฮู้ในได้หลายอย่างแบบว่าถ้าเฮาไปเฮ็ดงานก็สิได้ประสบการณ์อีกพี่น้องได้ประสบการณ์ได้นำมาใส่อยู่บ้านเฮาเมืองเฮาไหลทั้งเงินไหลทั้งประสบการณ์ไหลทั้งความคิดไหลทั้งหลายๆอย่างพี่น้องที่ไปอยู่ประเทศไทยหั้นนะพี่น้องว่าเงินค้ำเงินเดือนก็สูงพี่น้องสูงกว่าอยู่บ้านเฮาขนาดเป็นทหารแท้ๆก็ยัง มีเงินเดือนสูงแล้วก็การอยู่การกินก็ฟรีหั้นนะพี่น้องคิดเบิ่งเท่านั้นแล้วสนามเองก็ยังอิจฉาคนไทยเพิ่นที่เพิ่น ได้เกิดอยู่เมืองไทยและใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยมันง่ายหั้นนะพี่น้อง สาวน้ำเองก็สิออกมาบอกในมุมมองสาวน้ำเด้อพี่น้องว่าเป็นหยัง สาวลาวจึงชอบหนุ่มไทย แต่ว่าคนไทยผู้หญิงบ่มักผู้บ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็น่าสิฮู้หั้นแหละพี่น้องก็โอเค พี่น้องถ้าว่าสาวน้ำบ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องจะแลกก็เป็นกำลังใจให้สาวน้ำแน่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อบ๊ายบายสบายดี